ขอบคุณ ป้าไปเจอชุด
เต้น
นักกีฬาให้ทีมกัน ไอเดียรับเงินค่ะลูกค้าควรรับเงินค่ะ รับเงิน20 บาท
โอ้ไหนเพลงเต้นสิ
ป้าเก็บไว้อันหนึ่งดิ
เดี๋ยวเราไปซื้อชุดเลยปะ
แม่ไปซื้อเสื้อกล้ามให้หนูหน่อยนะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวหนูค่อยเลือกกับตาก็ได้เนาะ
ตาครับ
เดี๋ยวแม่ไป ไปดูเลยว่าในคลองถมมีอะไรกันบ้างใช่ไหมลูก อันนี้อะไรอุ้ยอันนี้ชุด ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลย
ว้า
ไอเดียล่ะ ป่าเดินไปนาฬิกาเยอะแยะเลยใช่ไหม อันนี้มีของเล่นเด็กๆด้วย
พี่ไก่
ไม่ใช่ไป <laughs> ว้าว นี่มีเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือด้วย นี่ไงนี่ไงร้านชุดนอน ใช่ไหมมาดูซิมีชุดนอนไอเดียไหม
ใช่
ไหน
หนูเอาชุดนอน
ไหนอ่ะ
หนูเอาชุดนอนสีอะไร
โนชุดนอนสีอะไรแต่คุณครูบอกว่าให้เสื้อที่มีกระดุมนะคะเพราะว่าหนูจะได้ฝึก พัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะให้หนูรู้จักแกะกระดุมด้วยนะใช่ไหมลูก ใช่ใช่ ดูสิ
ว่าไง
อันนี้แบบกระดุม
หนูชอบแบบกระดุมหนูชอบแบบเป็ด
หนูเอาเป็ดเหรอคะลูก มีเป็ด นี่ ไหนไหนแล้วก็มี สีเหลืองเอาไหนดีคะ หนูเอาอันไหนล่ะ
โอเค
เอาไหน
หนูเอาอันนี้
อ๋อหนูอยากได้อันนี้ แต่คุณครูให้ซื้ออันที่แบบมีกระดุมอ่ะลูกหนูจะได้รู้ฝึก ใส่กระดุมหนูจะได้เก่งไง
ไม่เอาหน่ะกระดุมแฉกกระดุมแล้วมาหาย
กระดุมแล้วมันหายที่ไหนล่ะ เท่าไหร่คะเนี่ย
100เดียวจ้า
100 เดียวเอาตัวนี้เนาะ โอเคเอาตัวนี้ละค่ะ
ครับผม
อยากเอาอันนี้
อ้าวสวยเลย นี่
คูนี้ไปไหนพ่อตั้งแต่ชอบนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ แม่เหลืออยากให้ต้มชอบ สีขาว
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นพ่อต้มใส่
สี
เมื่อกี้เห็นพ่อต้มขอแค่บอแบบนี้
อืมแม่ว่าเดี๋ยวไปดูร้านอื่นก่อนเนาะเผื่อมีหลายๆร้านให้เลือกนะคะ
โอเค
โอเคเอาแขวนไว้ที่เดิมป่ะ แขวนไว้ให้พี่เขาเหมือนเดิมค่ะ
เป็น
เอ้ยไอเดีย มาโพนี่สีนี้ชอบไหม
ชอบ
หนูใส่ได้ไหมอ่ะ
ใส่ได้
ใส่ได้เหรอ เดี๋ยวเอาหนูเลือกเองสิคะหนูชอบอันแบบไหนอ่ะ
ชอบอันแบบนี้
ชอบอันแบบนี้เหรอมีอันอื่นไหม
ไม่มี
อุ้ยนั่นไงตรุษจีนตรุษจีน ตรุษจีนสีแดง ชอบไหมสีแดงหรือว่าชอบม้าโพนี่
หนูชอบตัวจริงไปเรียน
หนูชอบตรุษจีนไปเรียน ตรุษจีนไปเรียน ไหนอุ้ยคนสวยเปลี่ยนร่างแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปหาเสื้อกีฬาให้พ่อด้วยเสื้อกีฬาให้พี่ไอติมด้วยปะ
แบบนี้อ่ะ
ไม่
ใช่
ไม่ใช่อุ้ยสวยดีเนาะ
เหมือนข่าวครัวเลยนะแม่
ฮะ
เหมือนข่าวครัวเลย
อ่าปะปะปะโอ้สวยดี
เลยนะ
<laughs> อะไรนะ
หนูจะไม่เล่นโยธาแบบนี้นะ
อืม รองเท้าแบบนี้เหรอหนูชอบอันไหนล่ะหนูใส่ได้ไหมอ่ะ
แม่หนูอยากใส่รองเท้าหนู
อันไหนหนูชอบแบบไหนหนูลองดูซิ
โอเคจะเลือกนะแม่
จ้าหนูนั่งเลือกเลยค่ะหนู
หนูชอบคู่
อืม
หัวข้อ
อืม
คู่นี้มันสวย
ใส่ได้ไหมคะนั้นน่ะ
ใส่ได้
อ่ะเอาไปลองสิ ค่ะ
มันคู่กับสีหนูเลย
อ๋อ
อันนั้นไม่คู่กับสีหนูแล้ว
เอาไหนลองสิ
ต้องต่อนี้ออก
อ่ะถ้าหนูใส่ได้แม่ซื้อให้เลยอ่ะ เอาอันนี้แม่ซื้อให้คู่หนึ่ง
อะไรวะหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นกระดาษลูกวางไว้วางไว้ ย่าสกปรกเอาวางไว้
ไว้นี้ที่ของใหม่
หนูใส่ถูกข้างไหมลูก ไม่ต้องไม่ถอดตรงของตัวหาหรอกใส่เลย <laughs> ใส่ได้ไหม ไม่ได้มันเล็กมันเล็กหนูเลือกคู่ใหม่เป็นลูกปะ
เด็กค่ะ ของเด็กค่ะ
ของเด็กค่ะ
เฮ้ยอันนี้ของที่มันเตี้ยนี่แหละ แม่นี่มันของที่เตี้ย
มันใส่ไม่ได้เปลี่ยนคู่ใหม่เปลี่ยนคู่ใหม่ลูกเปลี่ยน
อันนี้สวย
เท่าไหร่อันนี้หนึ่งอะไร
นี่แหละที่หนูชอบ
แม่ว่าหนูเดินไม่ได้ลูก
ทำไม
ในหนูลองเดินไปไกลๆสิไอเดียก็ได้รองเท้าแล้วค่ะเอาคู่นั้นแหละ
เอาคู่นี้
ไม่เอาคู่นั้นใส่ไม่ได้ลูกคู่นั้นมันเล็กไป โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรา ไปซื้อชุดกีฬาพี่ไอติมต่อนะคะ อุ้ยแต่ร้านนี้รองเท้าสวยๆเลยนะพี่เนาะ60 บาทเอง ฝั่งนู้นก็เป็นรองเท้าแฟชั่น
ทางนี้ลูก
อู้จะใส่เป็นไหมนะ <laughs>
แน่นไหมหรือพอดี
เท้าใหญ่อยู่แล้ว
ก็หมุนอย่างนี้ธรรมดา ถอดออกก็
ว้าว
หมุนออกธรรมดา
เออตาถึงแล้วเนี่ยอ่ะลูกยืนดูสิคะพอดีไหม
มันแน่นหน่อยนะ
มันแน่นหนูก็คลายออกไงลูก หรือว่าหมายถึงว่ายังไง แต่แม่ว่า หมายถึงว่ารองเท้ามันเล็กไปเหรอคะพี่
เป็นยังไง
เดี๋ยวลองเดี๋ยวแน่น
อ้าว มันแน่นอะไรถอดได้อย่างนั้น อืม
ทีนี้ละกัน
อ่ะไปลองเองไปลองเอง
ผู้ใหญ่มีนะครับ
เด็กแนวอยู่แล้ว แต่แม่ว่าอุ้ยแม่เสียดายคู่นั้นมากเลยอ่ะสีนั้นน่ะ
สวย
แม่ว่ามันสวยดีนะลูก
มาได้เลยนะนี่ เน่น
น่ะลองอีกคู่นึง
มาลองอีกคู่หนึ่งนะ
ครับ
<chuckles> เสียงดังแท้ ว้าว
เอาคู่นี้
เอาคู่นี้เลยเหรออุ้ยอ่ะสีชมพูนั้นน่ะเสียดายอ่ะ มันแน่นจริงเหรอพี่
เขาไม่แน่นหรอกแต่เขาไม่ชอบ
มันแน่
ถ้าเด็กเขาไม่ชอบเขาจะบอกว่าแน่น
คะพี่ไอติม
สวยไหม
จังเลย
พี่ไอติมดูนะคู่นั้นนะสายมันไม่เหมือนชาวบ้านนะลูกเขาจะหมุนเอาอ่ะดูมันเก๋ดีนะไม่มีเชือกด้วยนะอันแบบนี้ดูแบบเชือกธรรมดา ไม่แม่ให้หนูเอาสองคู่ก็ได้
เอาสองคู่เลยแล้วกันเดี๋ยวเอาคู่ใหม่ดิจ้ะ
เดี๋ยวตกลงจะเอาอันไหนบ้างนะ
อันนี้ไม่สวยหรอก
ลอง เลือกให้ดีก่อนดีกว่า
สไตล์แนวๆค่ะพี่
อันนี้ก็จะแนวผู้ชายไป
พี่ไอติมดูนู่น นู่นคล้ายๆเหมือน Converse นะนู่นฝั่งนู่น
ลองสวมได้เลยนะครับ
โอ้โห เอ้ยคู่นี้ล่ะคะพี่ใหญ่ไปไหมหรือว่าเล็ก
อันนี้เหมือนจะ ได้นะมันจะใส่
แต่ไม่ว่ามันอุ้ย แต่ตัวเนี้ยพี่ไอติมดูคู่ที่มือกับพี่เขาน่ะ มันเท่ดีนะ แต่มันเล็กเหรอ
หนูว่าเหมือนจะเล็กอะ แต่ก็ไม่แน่ อันนี้ไซส์31นะคะน้องใส่ไซส์อะไร
31
เนี่ยใช้เนี่ย
อันนี้สวย
ไม่น้องเขาใส่
พี่ไอติมเอาสีชมพูนี่ไปด้วยเนาะ สีชมพูนั้นไปด้วยไหมคะ
โอเค
อันนี้จะ หายากนิดนึงนานๆทีจะมามันแบบ
เนี่ยถ้าลุงใจเห็นนะลุงใจแบบว่าจะชอบมากเลย ลุงใจไม่มีแบบนี้แล้วไม่มีเท่ๆแบบนั้นแล้ว
มีไหม
อ๋ออย่าเลือกเยอะแล้วสิ
มาดูได้เลยนะครับเข้ามาสวมได้นะครับ
อุ้ยอย่าลองรองเท้าเปลืองนะสิคะพี่
ลองเลยครับ
แล้วสองคู่แล้วก็คู่นี้ด้วยตกลงคู่นั้นเอาไหมคะ เอาไหมลูก
เอาสามคู่นี่แหละ
เอาสามคู่เลย แล้วหนูจะถอดทำไมอ่ะหนูไม่ใส่เลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปใส่ที่บ้าน
เอานี่ใส่ไปใส่ที่บ้าน โอ้โหสามคู่เลย
เก๋อะคู่นี้ เก๋ดี
เดี๋ยวดึงออก เฮ้ยสามคู่
แต่คู่นี้ไปบ้าน
ตกลงจะใส่ยังไงก็ได้เนี่ย6 38 180 บาท มีแต่คู่สวยๆเลยอยู่ที่คลองถม ใช่ไหม
ใช่
โอเค อ่ะโอเคใส่ให้อีกครั้งหนึ่งใส่ดีๆนะใส่ดีๆลูก
สี่คู่นี้ไหม
No no no
สักครู่นะคะ
โอเคอ่ะหันหน้ามา โอ้โหสามคู่คนเดียวอ่ะโอเคจ่ายตังค์พี่เขา เออค่ะ
พี่น้องได้ไปคู่เดียวเอง หนูได้ไปตั้งสามคู่